วันนี้กำลังจะเดินเข้าไปตลาดนะครับ มาซื้อกับข้าวนะครับ วันนี้นะ ก็สิไปเลาะดูนะครับ ว่ามีหยังถูกใจแน่นะครับ วันนี้มาซื้อกับข้าวด้วยตัวเองนะครับ แม่บ้านบ่ได้มานะ ไปดูเลยนะครับ ว่าตลาดมีหยังแน่ครับ แนวกินนะ วันนี้ก็มาเดินตลาดนะครับ หาซื้อกับข้าวนะครับ ก็เดินชมไปซะก่อนนะครับ แม่ค้าเนาะครับ เพราะว่าโดนแล้วบ่ได้มานะครับ วันนี้มาเดินชม
10 บาท
ผักกะผักสดๆ เด้อครับ ตลาดยามมื้อแลงนะครับ ตลาดชุมชนบ้านโคกโขงนะครับ
เอา 60
นี่ก็มีมะเขือเทศก็มี มะเขือเทศถุงเท่าไหร่อันนี้
10 บาท
ถุงละ 10 บาท ผักก็ 10 บาท เห็นปะ ทุกอย่าง 10 บาท บาดนี้ก็ข้าวต้มโบราณเนาะ ข้าวต้ม
อันนี้ 10 เริ่มจะก็ได้ไข่ 50
เอาไข่ 50 มะขามเปียก 20 บาท
เนี่ยเพ่นบ่ปลาดุกอ่ะ ปลาร้าก็ 20 บาท
ปลาเจ้าเหรอ
เดี๋ยวถุงหนึ่ง
อ๋อ เดี๋ยวเพิ่นมาแล้วบ่แม่นบ่
จักบ่เห็นแล้ว
มันเป็นจังได๋ ตั้งโล้มลงบ่คือจังได๋อันนี้ โอ้ ตั้งโล้มลงเนาะ
โอ้ย พัดก็บ่แห้งลงไว้มันแล้ว
แนวข้างมันพาล้มเนาะครับ นี่ก็เครื่องในไก่เนาะครับ เครื่องในไก่จักบาทนี่ 20 บาทบ่ 50 บาทพุ้นแหล้วเนาะ 20 บาทก็บ่แม่นแล้วเนาะ ผัก 10 บาท พริกก็ 10 บาทบ่ 20 บาท
20 บาท
พริก 20 บาท ถั่ว 10 บาทแม่นบ่
แม่น
ถั่ว 10 บาท แตง 20 บาท ฟักทองหน่วยละเท่าใดฟักทอง
ฟักทอง 25 บาท
ร้านนี้นะครับ ของหวานก็มีนะครับ มีของหวาน อันนี้ต้มเส้นบ่ ต้มเส้น หมกหยังอันนี้
ปลาเสื่อม
หมกปลาเสื่อมกับเครื่องในไก่ เครื่องในไก่ 50 บาทเนาะ ผักก็ผักสดๆ นี่ก็อาหารถุงนะครับ เนื้อต้มนะครับ